วันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นรถส่วนตัวของที่บ้านนะครับ เป็นตัวรุ่น S Class สองแปดศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ตัวนี้เป็นตัวตัวรองนะครับ ตัวตัว L อะครับ ตัวฐานล้อยาวนะครับ รถคันนี้คือผมดูแลดีมาก มีอะไรเสียผมเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพกันนะครับ เพราะล่าสุดเพิ่งซ่อมไปอีก ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ มีบิลใบเสร็จให้ลูกค้าดูอยู่ S สองแปดศูนย์ ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ปี สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ เป็นรถสีดำ ตัวนี้เป็นตัวยาวนะครับ ฐานล้อยาว ยางเป็นยางปีใหม่เช่นกันนะครับ เป็นของโอตานิปี สองศูนย์สองสอง นะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย บอกเลยว่าคันนี้คือขายขาดทุน แต่ในเรื่องของสภาพสีอะครับ ก็ขอลูกค้าที่รับได้นะครับ เพราะว่าถ้าจะทำมากกว่านี้ราคาก็ต้องอัพมากกว่านี้แหละ สีอาจจะมีด่างๆบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ แต่ในเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง confirm ว่าซ่อมถึงไหนถึงกัน ด้านหลังอาจจะมีริ้วรอยตรงนี้นิดนึง คิ้วโครเมียมเดี๋ยวลองหาดูให้นะครับ ว่าสามารถหาได้ไหม S สองแปดศูนย์ ตัวยาวนะครับ ปี ศูนย์สาม ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลย อืม อันนี้จะเป็นบิลใบเสร็จนะครับ เพิ่งซ่อมเมื่อเดือนธันวานี้เอง ธันวาปีหกหก ทุกอย่าง ใครซื้อไปบอกเลยว่าคุ้มมาก นี่คือบิลใบเสร็จนะครับ เปลี่ยนอะไรไปบ้างหม้อน้ำ ออยเครื่อง น้ำมันเครื่องอะไรจัดการเปลี่ยนหมดเลย ซีลเฟาเขาเหวี่ยงหน้าลูกลอกสายพานเนี่ย น้ำมันเครื่องเนี่ย กองยางแท่นเครื่องเปลี่ยนหมด เนี่ยซ่อมไปอีกห้าหมื่นเนี่ย จัดไปหมดทุกอย่างนะครับ ช่วงล่างก่อนหน้านี้คือทำไปให้แล้วนะครับ โดนไปอีกห้าหมื่น รถคันนี้นะครับ เป็นช่วงล่างถุงลมนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือประตูเป็นประตูดูด อ่าเห็นไหมประตูดูดนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ถือว่าถูกมากนะครับ จากค่าซ่อมที่ผมลงไปแสนกว่าบาท แต่ในเรื่องของกระจกอะครับ ตัวนี้เป็นกระจกสองชั้น ตัวนี้มันจะเป็นอาการประจำรุ่นของรถคันนี้เลยก็คือใช้ไปนานๆอ่ะ ถ้าอายุรถเยอะๆแล้วสีมันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้เป็นที่ฟิล์มนะครับ ฟิล์มยังใช้งานได้อยู่ การันตีว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ สภาพภายใน เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ แต่อาจจะมีสีตามอายุการใช้งานเนี่ย ถ้าจะเอาก็ต้องเปลี่ยนแต่แต่ขอคนที่รับสภาพได้แล้วกัน ตัวนี้เป็นช่วงฐานล้อยาวครับ ด้านหลังจะยาวมาก อืม ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ เห็นไหม คือดูแลดีมากครับคันนี้ อืม เอาไปจบๆเลย แล้วก็นี่ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงห้องเครื่องกันนะครับ ขับดีมากช่วงล่างนิ่มเครื่องยนต์ดี เกียร์ดี อีกอาการประจำรุ่นของรถคันนี้นะครับกำลังให้ช่างเข้ามานัดช่างเขาอยู่ก็คือในเรื่องของเรือนไมล์ครับ ตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ขึ้นมันเสีย มันเป็นอาการประจำรุ่นของรถ ดับเบิลยู สองสองศูนย์ นะครับที่เรือนไมล์ จะดับเองปกติเนี่ยเดี๋ยวจากการแก้ไขให้ พวกนี้ไม่มีรอยแตกนะครับเห็นไหม ใช้งานได้เลย เป็นลายไม้พวงมาลัยลายไม้นะครับ อืม ราคานี้ถือว่าคุ้มค่านะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถ S Class อยู่ ลองมาดูรถคันนี้ก่อน เราไปดูกันที่ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องยนต์ของ เอส สองแปดศูนย์ ปี สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ ถังฉีดน้ำฉีดกระจกนะครับ ทุกอย่างอ่ะดูแลให้ดีแล้วคือ ผมอ่ะทำให้พ่อใช้เนี่ยแหละ แล้วก็พอดีว่ารถที่บ้านมีอยู่เกือบสิบคันแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องปล่อยไปออกไปบ้างนะครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คานเดิมโครงสร้างเดิมแน่นอน อืม สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารุ่น S Class อยู่นะครับผมขอเสนอขายคันนี้นะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับเก็บงานในเรื่องของช่วงล่างเครื่องยนต์ ให้หมดแล้วนะครับเหลือแค่ในเรื่องของสีที่อาจจะมีริ้วรอยบ้างเงี้ยก็ขอคนที่รับได้นะครับ มาดูรถได้ที่ถนนกาญจนา ติดต่อเบอร์โทรศูนย์แปดสี่นะครับหนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่หกแปดนะครับรถคันนี้สามารถยังจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับห้าปี อ่ารถสวยอยู่ วิ่งทางไกลได้แน่นอนนะครับเพราะว่าที่บ้านใช้อยู่นะครับถ้าไม่ดีจริงผมไม่กล้าใช้นะครับ ยางก็เป็นปีสองพันยี่สิบสองด้วย แต่มาดูรถได้ที่ Olan Used Cars นะครับเบอร์โทรศูนย์แปดสี่ หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่หกแปดนะครับรถทุกคันการันตีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมครับ